อันนี้ก็จะเป็นตรงที่เรามาถ่ายค่ะตอนแรก สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง Mintymass ค่ะ วันนี้นะคะ มิ้นพาทุกคนมาเที่ยวนะคะทุกคน EP เที่ยวแบบห่างหายไปนานมาก วันนี้มาที่เขาใหญ่นะคะ เรามาที่ที่กำลังแบบเป็นกระแสอยู่ใน TikTok เลยก็คือน้ำผุดธรรมชาตินะคะ ที่เขาใหญ่ แต่ว่าเรามาถึงก่อนแบบเร็วมาก ด้วยความที่รู้แหละว่ามันเปิดกี่โมงแต่แบบอยากมาก่อนเพราะว่ากลัวคนเยอะนะคะ ก็ต้องรอไปก่อน ระหว่างรอเขาเปิด 8:30 นะคะ มันจะมีแบบร้านขายของ แล้วก็จะมีทางแบบสะพานที่แบบว่ามองเห็นทางน้ำไหลได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูตรงนี้ก่อนระหว่างรอ ทุกคนเห็นน้ำไหมน้ำใสมาก แกมันใสจริงๆ ฉันนึกว่าแบบมันจะใสแค่ที่ฉันเห็นใน TikTok น่ะ เดี๋ยวเรารอเปิดแล้วเราจะไปพายเรือกันนู่นนะคะพอดีมิ้นจอดรถไว้ตรงนู้นเนาะแล้วมิ้นแบบเดินอ้อมๆมาอ้อมๆมาแล้วมันจะเป็นทางแบบนี้นะคะ เราก็เดินผ่านมาทางนี้เนาะจะเจอร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วมันก็จะมีสะพานอย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ยนะคะ มันเดินลงไปได้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินลงไปกัน
บ้านน้ำผุด คือบ้านหรือว่าหมู่บ้าน หรือเปล่า
นี่พอเราเดินมาใช่ไหมคะ ก็จะเป็นทางประมาณนี้ เรามาเดินเล่นเนาะระหว่างรอเปิด ถ้าเป็นคนพื้นที่เขาก็คงมีคนขี่รถลงมาแหละแต่ว่าเราเป็นนักท่องเที่ยวไง
นี่แหละ
ว้าวน้ำใสมากแกน้ำใสมาก
โอ้โห แบบ เราถ่าย 4K ไง
เขาจะมีที่จอดรถตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่หนึ่งก็คือตรงนี้นะคะ เป็นลานกว้างๆ นอกจากตรงที่มินจอด ตอนแรกที่เรามานะคะ ยังไม่มีคนไปยืนอยู่ตรงนั้นเลย หลังจากที่เราไปแวะเดินเล่นแป๊บเดียวนะคะ ใกล้เวลาเปิดแล้วด้วย คนก็มาเต็มแล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องรัน
ไม่ต้องเขียนไม่ต้องรันนะคะเขียนต่อเลยได้เลยชื่อและบรรทัดนะคะ
เดี๋ยวป้ารันเอง เพราะว่าเมื่อวานนี้ได้130กว่าคนแหละ วันนี้จะต้องต่อเป็น130กว่า
เอา845ให้มารับเสื้อนี้
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นค่ะ ประมาณนั้นค่ะ
เอาตั๋วมาแสดงด้วยนะป้าจะได้รู้ว่ากี่คน
จ้า เข้าฟรีนะคะ ชมน้ำผุด40เมตร ประมาณ40เมตร เดินตรงไปเรื่อยๆประมาณกี่คนครับคุณหนู
2ค่ะ
สองคน
สอง 340ค่ะลูก ตั๋วห้ามหายนะคะ
สวยไหมคะ สบายใจไหมคะ เราซื้อตั๋วเสร็จแล้วนะคะ จะเป็นตั๋วพายเรือคายักนะคะ ก็คือมันจะมีแบ่งเป็นระยะใกล้แล้วก็ระยะไกล ถ้าระยะใกล้อ่ะเขาจะคิดครึ่งชั่วโมงก็คือ100 บาทนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นระยะไกลก็คือ1ชั่วโมง170 บาท มันจะได้ระยะทางแบบไกลๆสวยแบบว่าได้ดูนานนะคะ แต่ว่าสำหรับใครที่มาชมมาท่องเที่ยวมาเล่นน้ำเฉยๆเนี่ยค่ะ ไม่เสียค่าเข้านะคะ ก็คือฟรี แต่เขาก็จะบอกว่าขอความร่วมมือก็คือไม่เอาอาหารเอาเครื่องดื่มอะไรเข้ามาทานนะคะ สวยมากทุกคนอยากให้ดู สวยมาก นี่ถ้าใครมาเล่นน้ำก็คือฟรีเอาชุดมาเล่นน้ำได้เลยแล้วดูน้ำดิ น้ำฟ้ามากนู่นเขาไปเล่นน้ำกันแล้วนะคะทุกคน เลิศมันอยู่ใกล้กรุงเทพก็คือมาแบบสบายๆ ประมาณ2-3ชั่วโมงก็ถึง ขับรถกันมาเรื่อยๆนะคะ น้ำเย็นมากทุกคน
มีปลาด้วยนะ
ไหน
เนี่ย เนี่ยมาแล้ว เนี่ย
เออว่ะ เขาอยากดูดเท้าเราเหรอ
คิดว่าให้อาหารมันอะไรเนี่ย
เออ น้ำใสมาก พายเรือรอบแรกก็คือรอบ9โมงนะคะ หลังจากซื้อตั๋วประมาณ8:45เขาก็จะบอกว่าให้เราไปใส่ ชุดชูชีพได้นะคะ เรากำลังจะไปใส่ชุดชูชีพแล้ว
ไกลไปลงนู่นนะ ไปลงนู่นสองมันนี่สอง
เราไม่พายนะ เราถ่าย <laughs> เลิศไหม อุ้ยสวยมาก แสงคือดี ทุกคนมันดีมากฉันรู้สึกแบบมันเป็น feel ที่แบบ ฉันชอบเที่ยวธรรมชาติมาก ตอนนี้เราลงเรือแล้วเราไปแบบระยะไกลเขาก็จะแบบมีคนซื้อหลายคนอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบให้รอแล้วเขาจะมีไกด์นำพายด้วยนะคะ เลิศ170คุ้มสุด แกดู
ยาก
อันเนี้ยเหรอ ที่ว่าเราเจอ คนที่เขาเคยมาแล้วนะคะเขาก็บอกว่า มันจะมีป้ายสิ้นสุดระยะอยู่ตรงนั้นแต่ว่ามันเป็นสำหรับระยะสั้นเราระยะไกลก็คือข้ามป้ายนั้นไปได้เลยเขาบอกว่าจะไปเจอฝายนะคะ อยากจุ่มโทรศัพท์ลงไปในน้ำมาก
ไม่ได้
แต่ว่า ไม่เคยทำอ่ะกลัว ก็มีช่วงที่น้ำตื้นบ้างน้ำลึกบ้างนะคะ ถึงแดดจะร้อนแต่ใจเราก็เย็นนะคะ นี่ไงสะพานที่เรามาเมื่อกี้นี้ อันนี้ก็จะเป็นตรงที่เรามาถ่ายค่ะตอนแรกนะคะ ก็นี่ เขาชื่ออะไรนะย่าอะไรนะ
ไม่รู้ว่าแต่เขาเรียกว่ายาก
หรอ
เทป
นี่ป้ายสิ้นสุดระยะเรือสั้นนะคะใครที่แบบซื้อแบบสั้นก็คือพายกลับแต่ว่าใครซื้อระยะยาวก็พายต่อ น้ำก็เย็นมาก อุ้ยเนี่ยเจอแดดแล้วสวยเลย เห็น
เขียวเลย
เส้นสวยนะสีแดง ด้านหน้าตรงนั้นนะคะ เป็นกอไผ่เขาบอกว่า ให้ไปทีละลำนะคะ เขาเห็นกิ้งก่ากันนะคะทุกคน
ตรงเถาวัลย์ที่งอๆตรงนี้นะคะ
อ๋อ เห็นแล้ว นี่ไงเห็นไหมตรงกิ้งก่าตรงเนี้ยเอ๊ะแกะกิ่งเนี่ย เธอต้องขี่มาอีกดิ
อ๋อเนี่ยเหรอ
เออ
มัน
มันเกาะกิ่งเถาวัลย์อยู่
ของจริงของปลอม
ของจริงสิ นี่ไงน้องนอน
โอ้ทำไมมันตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่
ก็จะเป็นจุดนี้ที่เขาบอกว่าต้องต่อแถวกันไป
เอาไปคืนไม่พาย
ก็เธอไม่ให้เราพายอ่ะ
ก็เธอถ่าย
ใช่ ตรงนี้เย็นจัง
ตรงนี้เขาก็มีภาค นี่ไงเธอยาเทปสวยๆนะ เนี่ยแทงใหม่เลย
น่าจะมากันได้สัก 200 เมตรได้แล้วนะคะ น้ำใสมาก น้ำเย็นเวอร์ ดูดิทุกคน มาพักผ่อนคือดี
ที่แบบ กีฬาที่เขาพายแบบพายคู่กัน
เขาดูอะไรกันอีกแล้วข้างหน้านู้นน่ะ
ตอนที่แป้งมาเมื่อเดือนก่อนเนี่ยไม่มีบัวเยอะอย่างนี้ไม่มีบัว
เขาเจออะไรกันอีกแล้วก็ไม่รู้นะคะ
กิ้งก่า
มันชื่อกระปอมใช่ไหมกระปอมกอไก่ใช่ไหม ฟังนะไปทีละคำนะคะ
อ๋อ นั่นไง เห็นไหม
ไม่เห็น
นั่นน่ะ นั่นน่ะ กิ่งใหญ่ใช่ปะ กิ่งใหญ่แล้วก็โค้งตามขึ้นไปอ่ะ เห็นไหม เขียวๆอ่ะ ตัวเดิมอะไรแบบ ก็คือน้องตั้งใจมาเพื่อเห่าทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เขาให้ เรากลับลำแล้วนะคะ ว่า
กลับแล้วนะ
น้องหมาเขามาเตือนทุกคนว่าเฮ้ยสุดแล้วกลับเหอะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นจุดที่มาเตือน บอกว่ากลับเหอะกลับเหอะกลับเหอะ แล้วขากลับคือแบบว่องไวรวดเร็วมาก ระดับโปรครับระดับโปรพายคนเดียวไปเลย รีวิวขากลับ จ้ำแบบจ้ำเอาจ้ำเอา ขากลับจะเหนื่อยกว่าเดิมเพราะว่ามันเป็นการพายแบบว่าทวนน้ำนะคะทุกคน
เข้าร่มก่อน
พลขับเราแบบเมื่อยแล้ว ที่ไม่ได้ถ่ายเพราะว่าเราต้องไปช่วยเขาแจวนะคะ บึดตึมบึดตึมบึดตึมบึด โคนไม้ กูจุกกูจุกกูจุกกู อุ้ยสวยอ่ะ ต้องขออนุญาตบุคคลที่อยู่ในภาพด้วยนะคะ จะพยายามเบลอให้ได้มากที่สุด ก็จะเป็นจุดที่แบบว่าเขามาเล่นน้ำกันจับจองพื้นที่ได้เลย ไปทางไหนอะ เชื่อ
ได้ของจับมือแล้ว
อืม ตรงนี้น่าเล่นเนาะ ไปทางไหนดี
ตรงนี้มันใสแต่มันเล็กอ่ะ
เหมือนที่สุราษฎร์เลยอะแต่สุราษฎร์ตอนเราไปน้ำมันไม่ได้ใสขนาดนี้
คนมันเยอะ
คนมันเยอะเกินเนาะ
มันน้ำตื้นเลยสุราษฎร์อันนี้มันน้ำลึก เพราะว่าคนมันก็เอาขาลงไปไม่ถึง
ตรงนี้คือห้ามเล่นเหมือนกันเหมือนกับที่สุราษฎร์เหมือนกันนะ
ใช่ ระวังไฟฟ้าช็อต
แต่น้ำแบบใสมากขอไปดูหน่อยเถอะ
นี่ไงเปล่า
อืม คือคนอะวันนี้วันอาทิตย์นะ ตอนแรกมินคิดว่าแบบคนจะเยอะมากสำหรับคนที่แบบมาเล่นน้ำอะไรเงี้ย แต่ว่าคนก็ไม่ได้เยอะมากเพราะว่าน่าจะเป็นเพราะ เขาไม่ให้เอาอะไรเข้ามากินในนี้เลยกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้มันก็เหมือนแบบ ไม่ได้บรรยากาศแบบการพักผ่อนสำหรับผู้ใหญ่เท่าไหร่ก็นอกจากจะพาเด็กมาเล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ย คนเลยไม่เยอะมากก็โอเคนะคะทุกคน น้ำไม่ลึกพาเด็กมาเล่นได้มีชูชีพอะไรเงี้ยให้ใส่ ฟรีด้วยนะคะสำหรับคนที่แบบ ไม่ได้ไปพายเรือคายัค